นี่เป็นภาพที่สื่อต่างประเทศหลายสำนักรายงานเรื่องที่สร้างความฮือฮาให้แก่ชาวโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ชื่นชอบเรื่องราวของมนุษย์ต่างดาวแล้วก็จานบิน ยู เอฟ โอ เมื่อปรากฏว่าภาพถ่ายจากยานสำรวจ Curiosity ที่องค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติสหรัฐ หรือ NASA ส่งไปสำรวจดาวอังคาร และกำลังสำรวจอยู่บริเวณปากปล่องภูเขาไฟแห่งหนึ่ง ก็มีภาพหนึ่งที่ยานสำรวจส่งมา แล้วก็ก่อให้เกิดความสงสัยว่ามันคืออะไร เนื่องจากมีลักษณะเหมือนกับมีผู้หญิงสวมชุดดำยืนอยู่บนพื้นผิวของดาวอังคาร ขณะที่เว็บไซต์ของหนังสือพิมพ์ ยู เอฟ โอ Sighting รายงานว่าจากรูปร่างของภาพปริศนาดังกล่าวแสดงให้เห็นว่ามีสิ่งมีชีวิต พร้อมทั้งระบุว่ารูปร่างสีดำเป็นผู้หญิง เพราะว่าสามารถมองเห็นหน้าอกได้ชัดเจน รวมทั้งยังเห็นเหมือนกับมีศีรษะแล้วก็ไว้ผมยาวด้วย พร้อมทั้งชี้ว่าเป็นเรื่องยากที่จะบอกว่าหญิงคนนี้ยังมีชีวิตอยู่หรือว่าเป็นเพียงรูปปั้น อย่างไรก็ตามถ้าเป็นรูปปั้นก็เป็นรูปปั้นที่มีขนาดเล็ก ซึ่งผุกร่อนแล้วก็ทำลายได้ง่าย ด้วยเหตุนี้จึงมี